กราบนมัสการขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ
เจริญพร
มีท่านผู้ชมญาติธรรมฝากถามเข้ามาเจ้าค่ะ
ว่าจังได
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ ปู่ฝันหรือยังเจ้าค่ะ
ความฝันใจเย็น พยายามติดตามไว้ เอาให้ชัดเจนชัดเจนซะก่อน มีอะไรอีก
ขอโอกาสปู่ท่านผู้ชม อยากส่องขันน้ำมนต์โชคลาภเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเมตตาทำให้ แล้วก็ดูเอา หาเทียบุญเฮามี บุญมีตาดี ตามีบุญมันก็ได้แหละเดี๋ยวจะทำให้เด้อ ขันน้ำมนต์ก็คือขันน้ำมนต์นั่นแหละ ดูไปพิจารณาไป บางทีมีโชคมีลาภ เดี๋ยวจะเมตตาทำให้เด้อ แต่ก็อย่าอะไรมากมายกับสิ่งเหล่านี้ก็ดูไป อย่างเช่นที่บอกกันล่ะ ฝึกสติฝึกสมาธิไปด้วย เดี๋ยวจะทำให้เด้อ มีอย่างอีก
ขอโอกาสปู่เจ้าค่ะ มีญาติธรรมฝากถามเข้ามาเจ้าค่ะ
ว่ายังไง
ท่านผู้ชมญาติธรรมอยากได้เบอร์ของแม่แอ๋วเจ้าค่ะ หรือว่าเบอร์ของแม่เที่ยงเศรษฐีนะเจ้าค่ะ ท่านผู้ชมเห็นแม่แอ๋ว มีโชคลาภกับปู่วัดสว่างธรรมบันดาลเจ้าค่ะ พอจะ
เนี่ย
มีลูกศิษย์วัดจะพอจะมีไหมเจ้าค่ะ
ลูกศิษย์วัดมันก็มีแต่เด็กนี่แหละมันจะมีเบอร์โทรใคร ลูกศิษย์วัดมันมีแต่เด็กมันไม่เอาเบอร์โทร คนแก่ไว้หรอกแม่แอ๋วก็เป็นผู้มีบุญมีคุณ ต่อวัดวาศาสนาเป็นผู้ใจบุญสุนทรทาน ว่างๆท่านก็มาทำบุญวันพระ แต่ว่าบ้านก็อยู่ไกลแต่ว่าก็ด้วยความเลื่อมใสความศรัทธาก็มาถึง แม่แอ๋วก็มีโชคมีลาภโชคลาภก็เกิดด้วยบุญวาสนาบารมี ที่แม่เพิ่นได้สั่งสมอบรมมานั่นแหละจะได้สงสัยเลย ที่ว่ามีโชคมีลาภบางท่านบางคนก็สงสัยใช่ไหม
เจ้าค่ะ
บางท่านบางคนสงสัย ทำไมเห็นถ่ายลงไม่ได้ว่ายังไง อะไรประมาณนี้ไม่ต้องสงสัยดอกท่านทั้งหลาย แม่แอ๋ว ที่ให้สัมภาษณ์ไปท่านที่ดูคลิปย้อนหลังจะเข้าใจ เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นมาวันที่16วันนั้นน่ะอาตมาก็เริ่มเปิดรับแขกใช่ไหม วันที่16อะนะแม่นบอก เปิดรับแขก ทำพิธีต่างๆ เพื่อเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้แก่ญาติแก่โยม แม่แอ๋วเพิ่นก็มาวันที่16ตอนเช้า อาตมาก็พูดเล่นๆกับแม่แอ๋วนั่นแหละลองไปพิจารณานะ อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แต่ว่าด้วยบุญกุศลของแม่แอ๋ว หนุนส่ง หนุนนำให้รู้ให้เห็นในบางสิ่งบางอย่างนะ จับใจความได้อะไรประมาณนี้แหละ พอเราก็พิจารณาเราก็พูดออกไปเลยปะนะ ก็เพิ่งได้วันที่16ตอนเช้านะ เสียดายไม่มีใครมาถ่ายวันที่16ถ้ามีคนมาถ่ายโอ้ย3ตัว ไม่เหลือและเว้ย3ตัว3ตัว ก็ไม่ตรงหรอกว่าเป็นโต๊ดโต๊ดเนาะเขาเรียก นี่แหละเบอร์โทรก็ไม่มีหรอกเบอร์โทร ไม่ได้ถามเอากับแกไว้ ลูกศิษย์วัดก็ไม่มีหรอก เด้อ มีอย่างอีกบ่
กรยนากุสุมังกรยันตินะเมตตาเสกตังเกวนังสันติโอกาสนะ นาชาลีติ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  นะเมตินาชาลีติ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 โอกาสนะกาโสมังกรยันติ นาชาลีติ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 นะมังมังมีมีมามะมามานาชาลีติเทพเทวาโสมังกรยันติประธานพร เกิดดีเกิดงามเกิดสิริเกิดมงคลนาชาลีตินะเมตินาชาลีตินะเมตินาชาลีตินะเมตินาชาลีติโสโกตงแกวนังหากาโสมังกรยันติ นาชาลีตินะเมตินาชาลีติโสโกตังกันตังเกวนังสันติโอกาสนะกาโสมังกรยันติโสมังโลกังปภาเทนตัวปามุตโตปจันติมาราชานุราชนะราชนังสาคารยันตินาชาลีตินาชาลีตินาชาลีติ นะเมตินาชาลีติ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  นะเมตินาชาลีติโสมังกรยันตินะเมตินาชาลีติโสโกตงเกวนังสันติโอกาสนะกโสมังกรยันตินะเมติ นาชาลีตินะเมติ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  นาชาลีตินะเมติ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 นาชาลีตินะโมพุทธายะ นะมะปะทายะปะกะสาปะจคานะเมตินาชาลีติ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 นะเมติ นาชาลีติโสมังกตังเกวนังสันติโอกาสนะกุสุมังกตังเกวนังสันติโอกาสนะกุสุมังกตังเกวนังสันตินาชาลีติ นะเมตินาชาลีติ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 นะเมติ นะชาลีติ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  เอาบ่เรียนแล้ว บ่ไปแล้ว สาธุสาธุสาธุเด้อสำนีผู้ให้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้มะลิได้นำโชคลาภเกี่ยวกับขันน้ำมนต์นะคะส่องขันน้ำมนต์ตัวเลขโชคลาภมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เทียนขันน้ำมนต์ตัวเลขโชคลาภวันนี้สวยมากนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ชัดเจนมากเลยนะคะ แต่ว่ามะลิขออนุญาตให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะคะ สาธุขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอบารมีปู่ย่าท่าเสด็จนาคราช ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ขอให้มีโชคลาภในงวดวันที่1มีนาคม 2564 นี้ด้วยนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเทียนไหมน้อเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภไหมน้อ เห็นแล้วก็พิจารณาบอกด้วยนะคะ จะได้มีโชคลาภด้วยกันนะคะ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะคะ การที่มะลิทำคลิปนะคะ ก็ทำด้วยความเชื่อความศรัทธานะคะ แล้วก็เห็นคุณค่าสิ่งที่ปู่ท่านเมตตาให้โชคลาภนะคะ แต่โชคลาภก็แล้วแต่ดวงวาสนานะคะ แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ที่ได้ตลอดก็คือ ได้บุญนะคะ ได้มีความสุขใจ ได้ยินได้ฟังก็มีความสบายใจนะคะ ได้ฟังธรรมะได้กำลังใจหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมะลิก็จะเห็นคุณค่าของธรรมะมากกว่าสิ่งอื่นนะคะ ในส่วนของโชคลาภปู่วัดสว่างธรรมบันดาลท่านก็เคยบอกตลอดนะคะ ว่า โชคลาภนะคะ ท่านก็จะบอกว่าเป็นแค่ผลพลอยได้นะคะ เพราะว่าทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่บุญวาสนาบารมีนะคะ ท่านผู้ชมพยายามฟังให้จบคลิปนะคะ จะได้ไม่สงสัยนะคะ ใจเย็นใจดีนะคะ เป็นสุขสบายนะคะ ก็ดูไปสบายๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับช่องมะลิCHANNELด้วยนะคะ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะคะ